อย่าเพิ่งกระพริบตา เพราะนี่คือเบื้องหลังสุดเข้มข้นของโชว์ Black or White ที่พวกเรา StepDsign ทุ่มกันสุดตัว โชว์นี้เต็มไปด้วยความท้าทายสุดๆ นักแสดงต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และคอยส่งการบ้านอัปเดตตลอด เบื้องหน้าคือโชว์เท่ๆ เบื้องหลังคือหยาดเหงื่อของวันซ้อม แดนเซอร์แต่ละคนงัดพลังสุดตัว นักร้องของเราถึงจะเจ็บตัวจนต้องหาหมอ แต่ใจไม่ถอย รีบรักษาแล้วกลับมาลุยเต็มสปีด วันลง blocking วางตำแหน่งเป๊ะทุกสเต็ป นักร้อง แดนเซอร์ choreograph ทีมเทคนิค ถึงจะมีเต้นผิด มีหลุดขำกันบ้าง แต่นั่นแหละสีสันของการทำโชว์ ท่าเอนตัวแบบ Anti Gravity Lean คือ signature ของ Michael Jackson รองเท้าต้องล็อกบนเวทีเป๊ะๆ ผูกเชือกแน่นๆ แล้วซ้อมจนมั่นใจว่าพร้อมเทไปสุดๆ โชว์นี้ไม่ได้มีแค่นักร้องกับแดนเซอร์เท่านั้นนะ แต่ยังมีมือกีตาร์สุดเท่ที่มาซ้อมร่วมด้วย เพิ่มสีสันให้โชว์ดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นอีกขั้นเลย และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ความตื่นเต้นเริ่มปะทุขึ้นในใจของทุกคน รวมถึงพี่เรศเฮดใหญ่ที่เฝ้ารอชมโชว์นี้อย่างใจจดใจจ่อ นักแสดงทุกคนเตรียมพร้อมแล้ว งั้นอย่ารอช้าไปชมโชว์จริงกันเลย และนี่คือเบื้องหลังโชว์ Black or White ใครอยากชมแบบสดๆ มาเจอกันที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงรามอินทราทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เวลา 20:45 เป็นต้นไป StepDsign Team รอคุณอยู่